ครับเมื่อท่านเข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องทัสไทยบ้านครับอยู่ซ้ายมือนะครับผม กดติดตามเสร็จแล้วมันจะขึ้นรูปกระดิ่งนะครับผมให้กดไปที่รูปกระดิ่งด้านขวามือนะครับแล้วก็กดแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผม
ถอนออกไปดำตามแปลง
อ๋อ
ทำแปลงไว้แล้วก็ไปดำเอา
ไปดำเอาไป
จ้า
ย้ายก้าว่างั้น
ย้าย
นี่ท่านผู้ชม อันนี้ถั่วฝักยาวเราขึ้นร่องเองเลยใช่ไหมครับเอาจอบขุด
จ้าคือจอบขุดขึ้นมา
ไม่คือเราไม่เคยใช้รถแทรกเตอร์อะไรเข้ามา
ไม่ได้ใช้รถแทรกเตอร์เลย
ทำเลย สวัสดีครับพบกับทัสไทยบ้านนะครับผมวันนี้นะครับทัสไทยบ้านนะครับมาสวนแม่แหม่มนะครับผมอยู่อำเภอสุวรรณภูมินะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปเยี่ยมชมสวนคุณแม่นะครับว่าคุณแม่ปลูกผักอะไรบ้างครับอยู่ข้างหลังผมนะครับผมเดี๋ยวตามผมมาเลยครับผม สวัสดีครับแม่แหม่มครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับโอ้ได้สวนผักสวยงามจังเลยครับผมแปลงอะไรครับผมนี่
อันนี้ แปลงผักรวมมีต้นกุ้ยช่าย มีผักกาดฮีนแล้วก็ กางตุ้งไต้หวัน
กวางตุ้งไต้หวันด้วย
จ้า
กุนช่ายก็มี
จ้าต้นกุ้ยช่าย
โอ้ อันนี้ทำไมผมสงสัยว่าทำไมถึงเราถึงปลูกรวมกันครับมันไม่มีผลอะไรใช่ไหมครับ
ไม่มีผลอะไรก็ช่วงทีแรกอะแม่ดำต้นกุ้ยช่ายใช่ไหม
ครับ
และตอนนี้ คือว่ามันว่างมันห่างกันใช่ไหม
มันห่างกัน
ก็เลยหว่านผักพวกนี้เพราะผักพวกนี้มันอายุสั้นไงเพราะว่าเราถอนแล้ว มันก็หมดไปเลยแต่ว่าต้นกุ้ยช่ายนี่เราจะตัดเอา
ครับผม
ใช้ตัดเอา จ้ะต้นกุ้ยช่ายจะใช้ตั
อ๋อ เราก็เลย
ดแล้วตอนนี้มันก็จะแตกใหม่แต่ว่าผักพวกนี้เดี๋ยวเราก็ถอนหมดแล้วมันก็จะห่างกันเป็นอะไรเป็นแถวเหมือนข้าวอ่ะ
อ๋อแล้วก็ถอน เป็นแถวเหมือนเดิม
เหมือนหน้าข้าวจ้ะ
เพราะว่าเราปลูกห่างเราก็เลยปลูกแซม
จ้ะปลูกแซม เพราะว่าผักพวกนี้มันอายุสั้นเราถอนออกหมดแล้วมันก็ผักนี่มันก็ อยู่ห่างกัน
ตรงนี้ด้านหลังคืออะไรครับนี่ครับสวนแปลงผักอะไรครับตัวนี้
อันนี้กังตุ้งดอกอ่ะ
กวางตุ้งดอก
แต่มันเป็นต้นเล็กอยู่ยังไม่ทันได้ดำ
อ๋อตัวนี้เราหว่านเมล็ดเหรอครับหรือว่าซื้อ หรือยังไงครับ
หว่านเมล็ดเอาแล้วตอนนี้พอมันขึ้นถี่ก็จะถอนออกไปดำตามแปลง
อ๋อ
ทำแปลงไว้แล้วก็ไปดำเอา
ไปดำเอาไป
จ้ะ
ย้ายก้าว่างั้นใช่ไหมครับ
ย้ายก้าแล้วตอนนี้มันก็พอมันโตมันก็จะเป็นดอกเนี่ยนี่ต้นเก่ามันเนี่ยมันจะเป็นดอกแบบนี้แหละ
นี่คือต้นเก่าที่เก็บแล้วเนาะ
ที่เก็บแล้วอันนี้ต้นเก่า
อันนี้เก็บแล้ว
จ้ะแม่ก็ว่าจะโละวันนี้แหละเพราะมันจะหมดดอกแล้วก็จะเอานี่แหละก้านี่แหละไปดำใหม่
อ๋อ อันนี้นี่คือมีสองแปลงแปลงนี้เก็บแล้วแปลงนี้ก็คือ
จ้ะมีสองแปลง แปลงนี้ก็
ก็กำลังทยอยเก็บ
จ้ะแปลงนี้ก็เริ่มเก็บ
นี่ครับเป็นแปลงเลยนะฮะ
จ้ะ
แล้ว เราเตรียมดินยังไงแม่สวนของเรา
เตรียมดินเหรอ
การเตรียมดินเราใช้รถไถหรือว่าเราใช้จอบขุดเองหรือ
แม่ใช้จอบง่ามกับคาด
ทำเองเลย
จ้ะทำเอง
ไม่ใช้เครื่องยนต์เครื่องจักรอะไรเลย
ไม่ใช้เลยใช้แต่ทีแรกคือปรับหน้าดินให้มันเท่ากันแค่นั้นเองใช้รถไถ มาไถครั้งแรกแล้วก็ ตอนนี้ก็สับเอาเพราะว่าแม่ติดท่อสปริงเกอร์ไง
อ๋อ
มันจะเอารถไถมาทุกครั้งไม่ได้มันก็ต้อง
เพราะมันจะทำให้โดนท่อแตกใช่ไหมครับ
ใช่มันจะโดนท่อแตกเราก็ต้องสับเอาใช้คาดออก
ท่อน้ำแตก แล้วเราเดินไปดูฝั่งนู้นครับท่านผู้ชม
จ้าจ้า
นี่ครับ เราได้รองพื้นไหมครับใส่ปุ๋ยอะไร
รองพื้นเหรอ
ใช่ครับ
แม่ก็ใช้ขี้หมูนี่แหละ
อ๋อขี้หมู
ขี้หมูธรรมดานี่ปุ๋ยคอกธรรมดานี่โรยรองพื้น
ครับผม นี่โรยลงพื้น
อันนี้ก็เพิ่งดำก้าใหม่ นี่แหละกลางตุ้งดอก
อ๋อ นี่กวางตุ้งที่เอาย้ายมาใช่ไหมครับ
จ้านี่แหละแล้วตอนนี้ก็ทำร่มให้เขา
อ๋อพรางแสงให้เขาเพราะว่า
จ้า
มันจะเดี๋ยวใบมันจะนี่เนาะ
เดี๋ยวใบมันจะเหี่ยว
ช้ำเหี่ยวช้ำ
พอเพิ่งทำเมื่อวานนี้ เพราะว่า พอได้2-3 วันแล้วก็เอาร่มออก จ้า
ให้มันยึดติดกับดินแล้วก็ให้ แข็งแรงแล้วก็เอาออกเนาะ
จ้า อันนี้ก็เป็นแปลงคะน้าใกล้จะหมดแล้วตัดทุกวัน <laughs> แปลงคะน้า
อันนี้ด้านผมก็เป็นแปลงคะน้าอ๋อปลูกผักชีไทยด้วย
ปลูกผักชีลงไปด้วยผักชีก็
อ๋อ
ถอนออกไป
เพราะว่ามันอายุสั้นเนาะครับเนาะ
จ้า
ก็คือเราก็เก็บออก
จ้า
นี่ฮะมีผักชีไทยอยู่ในแปลงด้วยท่านผู้ชม
ก็มีบวบมีอะไรปลูกบวบแซมแล้วก็มีถั่ว
ด้านนู้น
จ้าด้านนู้น
มัน ผักอันนี้เป็นคะน้าเนาะ
เป็นคะน้าจ้ะ
คะน้านี่คือคะน้ามีโรคแมลงไหมแม่ที่เราเคย สัมผัส
แต่ว่าหน้านี้จะไม่ค่อยมีแมลงนะเพราะว่ามันหนาว
ไม่มีแมลง
แล้วผักก็งามด้วยเพราะว่าช่วงเช้าอากาศเย็น ผัก เนี่ยแต่ว่าผักชีนี่หน้าร้อนนี่จะหวานไม่เกิดไม่งอกนะ
ไม่งอกเลยผักชี
จ้าไม่ค่อยงอกเพราะว่า
แต่หน้าหนาวนี่งามสวยเลย
จ้าหน้าหนาวจะสวย แล้วก็ขึ้นง่าย
ครับ นี่ครับ แปลงอันนี้เราก็เก็บไปเรื่อยๆเนาะแม่เนาะ
จ้าเก็บไปเรื่อยๆ
อัน นี้เราเก็บขายเป็นมัดเหรอครับ
เป็นมัดจ้าลูก
มัดละกี่บาทครับ
มัดละ10 บาท
มัดละ10 บาท
จ้า
โอ้นี่ครับส่งในตลาดอำเภอสุวรรณภูมิเราหรือว่า
ส่งตลาดสุวรรณภูมินี่แหละจ้ะ
ส่ง แล้วก็ส่งหมู่บ้านด้วยไหมครับ
ตามบ้านก็ส่วนมากจะขี่ไปขายตามบ้าน ส่งถึงครัว
ส่งถึงครัวเลย <laughs> บุกถึงบ้านซื้อไม่ซื้อก็เอาไปก่อนใช่ไหม
จ้า บุก จ้าส่งถึงครัวเลย
<laughs> ส่งถึงครัวอ๋อ นี่ครับอันนี้ค้างอะไรครับนี่ครับ
อันนี้เป็นบวบอะไรเขาเรียกบวบหอม
บวบ
จ้าบวบหอม
บวบหอม
จ้า
นี่ครับเราก็ปลูกก็ นี่ฮะมีตาข่ายให้ด้วยฮะ
มีตะข่ายให้เขาด้วย
อ๋อนี่บวบ มันกำลังนี่ใช่ไหมครับเป็น
จ้ากำลังเพิ่งเริ่มเป็นลูก
ลูกนี่
จ้า
นี่ท่านผู้ชม มาให้ดู นี่ฮะ กำลังเป็นลูกตัวนี้ปลูกยากไหมครับบวบ
จ้ะ
ปลูกยากไหมครับ
บวบเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
บวบปลูกง่ายมาก ง่ายฝ่าถั่ว
อันนี้ก็ใช้เมล็ดใช่ไหมครับ
ใช้เมล็ดครับ
อ๋อ นี่ครับเป็น
ใช้เมล็ดเอามาหยอด หยอดแล้วมันก็จะขึ้น
อันนี้เราใช้เวลากี่วันครับเนี่ยบวบถึงเก็บผลผลิต
บว บเหรอบวบนานเป็นเดือนนะ
เดือนสองเดือนเลยใช่ไหมครับ
จ้านานเป็นเดือนเป็นเดือนมันถึงจะมีลูกให้เรา
ครับ
จ้า
อ๋อ นี่ครับวันนี้ก็เดี๋ยวพาชมสวนนะครับ
พาชมสวน
เดี๋ยวไปดูนู่นฝั่งนู้นมีอะไรอีก
ฝั่งนู้นก็มี
มีถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว
มาดูถั่วฝักยาวท่านผู้ชม นี่ ระบบน้ำของสวนเราใช้ระบบอะไรครับ
แม่ใช้เครื่องสูบขึ้นมานะจากในหนองขึ้นมา
สูบ โอ้ใช้เครื่องสูบ
มัน จ้ะมันจะต่อข้ามถนนมา
น้องเป็นน้องบัวใช่ไหมครับ
หนองบัวจ้ะ
อ๋อน้องบัวน้องใหญ่เลย
หนองบัวหนองใหญ่เลยก็สูบขึ้นมา
อ๋อด้านหลังก็จะเป็นกล้วยปลูกกล้วยปลูกอะไรกล้วยพันธุ์ไหมครับพันธุ์อะไรครับเนี่ย
เป็นกล้วย กล้วยน้ำว้านะ
ก็น้ำว้าธรรมดาบ้านเรา
จ้าน้ำว้าธรรมดาบ้านเรานี่
อ๋อ อันนี้คือ เป็นถั่วฝักยาวนะครับเนาะ
จ้าถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวโอ้ ลูกดกแล้วท่านผู้ชม ถั่วฝักยาวมันออกแล้วโอ้เข้าไปนี่มาก ยากลำบาก
เข้าไปเลยเข้าไปชมเลย
นี่ฮะท่านผู้ชมผมจะ
เข้าไปชม
อากาศจะนี่ครับ ทำค้าง นี่ท่านผู้ชม อันนี้ถั่วฝักยาวเราขึ้นร่องเองเลยใช่ไหมครับเอาจอบขุด
จ้าคือจอบขุดขึ้นมา
ไม่คือเราไม่เคยใช้รถแทรกเตอร์อะไรเข้ามา
ไม่ได้ใช้รถแทรกเตอร์เลย
ทำเลย นี่ฮะท่านผู้ชม
<laughs> ใช้แต่ครั้งแรกตอนปรับดินปรับสวนน่ะ ทีเดียว
นี่ให้ดูนะฮะ ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวเรา
เพิ่งรดน้ำไปไงลูกเพิ่งรดน้ำไปใหม่ๆ
ใช้เวลากี่วัน อ๋อมันก็เลย
มันก็เลยแฉะ
อ๋อใช้ระบบสปริงเกอร์อย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช้สปริงเกอร์
อ๋อเป็นจุดเป็นจุด ใช้เวลากี่วันครับเนี่ยที่เราได้เก็บผลผลิตนี่
อันนี้เหรอถั่วนี่ก็เดือนฝ่าลูก
ครับ เดือนกว่า
เดือนฝ่าก็เพิ่งเริ่มเป็นลูก
ได้เก็บ
จ้ะเพิ่งเริ่มเป็นลูกเป็นฝัก
เราให้ปุ๋ยเดี๋ยวเราให้ปุ๋ยยังไงปุ๋ยเมล็ดหรือปุ๋ยชีวภาพอะไรไหมครับการให้ปุ๋ยของถั่วเนี่ย
ปุ๋ยชีวภาพเหรอ
เราได้ใช้ไหม
แม่ก็ใส่ปุ๋ยคอกนี่แหละ ก็ จะมีก็
ฉีดพ่นทางใบมีไหมครับปุ๋ยชีวภาพ
จ้ะฉีดพ่นทางใบฉีดอยู่
พวกแมลงเหรอครับพวกโรคแมลงมีไหมถั่ว
ตอนนี้ไม่มีแมลงอะไรกวนเลย จ้ะหนอน
มันหน้าหนาวเนาะ
จ้ะมันหนาว
อากาศหนาว
หนอนก็จะมีบ้างมีนิดหน่อย
อ๋อมีหนอนนิดหน่อย
จ้าดูตามฝักว่ามีหนอนนิดหน่อย ไม่ค่อยมีเยอะ
นี่ครับท่านผู้ชม สวนถั่วฝักยาว เราเดินไปดูนะครับท่านผู้ชม
จ้าจ้าเดินไปดู
ข้างๆนี่เป็นอะไรครับนี่
อันนี้แตงจ้าแตง
แต งร้านเหรอครับ
ก็ จ้าแตงก็ใกล้จะหมดแล้วล่ะเพราะว่าแตงมันโตเร็วกว่าถั่ว ปลูกพร้อมกันกับถั่วแต่ว่าเขาได้เก็บก่อน แต่ว่าเขาจะหมดแล้วเนี่ย เขาใกล้จะหมดลูกแล้ว
อายุของแตงกี่วันครับได้เก็บนี่
แตง ก็ ประมาณเดือนหนึ่งเหมือนกันนะ
ใช่ไหมครับ
จ้าแต่ว่าอายุเขาจะสั้นแต่อันนี้นี่เก็บได้นานมาก
อายุสั้นกว่าถั่วฝักยาว
ใช่
ถั่วฝักยาวจะเก็บได้หลายรอบ
เพราะว่าเขาออกลูกมานี่พอลูกเขาสุดเขาก็หมดเลย แต่ว่าถั่วนี่เขาจะแตกยอดใหม่
ครับ
เขาจะมีไปเรื่อยๆ แต่
ก็คือ
ฮะ
ทั้งสวนเราใช้สปริงเกอร์หมดเลย
ใช่ลูกใช้สปริงเกอร์เพราะว่า ไม่มีแรงลากสายยาง
ครับ สูบน้ำมาเหมือนกันเนาะ
จ้า
นี่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพาเดินชมนะครับ นี่ฮะ ก็ ว้าวนี่ครับ ให้ดูนะครับ
แฉะไหมแล้วลูกข้างล่างข้างหน้า
ได้ครับไปได้อยู่ครับ
ไปได้
นี่ฮะ ถั่วฝักยาวนี่ครับปลอดสารพิษเลยนะฮะเนี่ย
แตงก็ปลอดสารพิษนี่
ครับปลอดสารพิษถั่วนี่เราขายยังไงครับแม่
ฮะ แม่เก็บไปขายเป็นกำกำละ10 บาทเหมือนกันจะทำกำใหญ่ๆ
อ๋อ กำละ10 บาท
จ้า
ระหว่างขายอยู่ตลาดกับ เราไปขายในตามบ้านนี่อันไหนขายดีกว่ากันแม่
แม่ว่าไปขายตามบ้านดีฝ่าเพราะว่าในตลาดผักเยอะ
ใช่ไหม ผักเยอะเพราะว่า ลูกค้าเขาเลือกซื้อได้เนาะ
จ้าเขาเลือกซื้อได้
อันนี้เราบุกถึงที่เลยเอาไม่เอาคือวางไว้ก่อน
เราบุกเลย <laughs>
นี่ครับท่านผู้ชม เนี่ยสวนผักอันนี้กี่แถวแม่ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวก็มีอยู่6 แถว
6 แถวอ๋ออันนี้แตงร้านก็1
6แถว
2 3 4 5 6แถวเหมือนกัน
จ้า
นี่นะครับ ปลูกสวน ปลูกในสวนมีพื้นที่ใช้สอยให้เกิดประโยชน์ นะครับท่านผู้ชม
อันนี้ก็กล้วยน้ำว้า
อันนี้กล้วยพันธุ์อะไรนี่ น้ำว้าเหมือนกัน
กล้วยน้ำว้าพันเตี้ยลูก
โอ้พันเตี้ย
จ้าแต่ว่าจะมีเครือเยอะ
เครือใหญ่มากนะนี่
จ้า เครือใหญ่มากเครือเยอะมาก
นี่ท่านผู้ชม ว้าว เครือใหญ่มากนี่ครับ มี2เครือ
แต่พอเขาบอกว่าพันเตี้ยนั่นแหละแต่ว่าปลูกมาไม่เห็นเตี้ยเลย
มันสูงเลยใช่ไหม นี่ครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็ รบกวนคุณแม่นะครับ มา
จ้า
ครับก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ให้มาเยี่ยมชมสวนนะครับแม่ครับ
จ้า
ขอบคุณมากๆครับผม
จ้า
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมข้างล่างครับผมให้ช่องทัสไทยบ้านด้วยนะครับคลิปต่อไปทัสไทยบ้านจะพาไปทำคลิปอะไรนะครับผมรอติดตามนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ